อนาคตถ้าแบบเฮ้ยคนไม่มีลูกละเลี้ยงสัตว์กันเยอะขึ้นอย่างเงี้ยสังคมเราพี่ว่ามันจะเปลี่ยนไปเล่น Facebook เนี่ยเคยเห็นไหมไอ้ที่เพจที่แบบเฮ้ยโอนเงิน
เออเราสงสัยไอ้คอนโดที่เขาเลี้ยงสัตว์ได้เนี่ยมันไม่หนวกหูกันหมดวะไอ้การที่มี
สามารถ
pet parent มากขึ้นเนี่ยมันทำให้ประชากรน้อยลงไหมพี่หรือว่ามันสัดส่วนมันมันก็เป็นคนกลุ่มน้อยแล้ว pet parent
สวนแก้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเข้าสู่บรรยากาศอันคุ้นเคย
แ
ต้องนานขนาดเลย
อ่ะชาวร็อก
ชาวล็อกต้องไม่ฉีดหน้า
ต้องไม่ฉีดหาไว้
สวัสดีครับหมอสายฝอยมาแล้ววันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษคนในวงการบันเทิงพี่ปาล์ม Instinct ครับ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 
เอ๊
สวัสดีครับ
เมื่อกี้หมอเลยนะหมอ
สวัสดีครับนี่พี่ปาล์มอิน
ฮะ
หมอ
สติ
หมอสายฝอย
หมอสายฝอย
นะฮะสงสัยอะไรพี่
ไม่โอเคครับ
จังหวะแบบคิดชื่อรายการแล้วแบบเฮ้ย ไอ้นี่แม่งคนตีนดีว่ะก็ฝอยไงฝอยฝอยไปเรื่อย
ชื่อดีว่ะ
แต่ห้ามกวนนะครับ
ๆใช่
ชื่อไอ้โคตรเท่เลย
หมอเป้กลับมาแล้วอาทิตย์ที่แล้วหมอเป้ไม่อยู่หมอโดมมาแทนแต่อาทิตย์นี้หมอเป้มาละ
กลับมาแล้วครับ
ครับ
คิดถึงไหม
ไม่
ชอบชื่อเฮีย
หมอสายฝอย
หมอสายฝอย
เท่ป่ะ
ชอบชอบชอบ
สีทองเลยนะ
คือยังไงพี่คือคือตอนที่มาก็ยังไม่รู้ชื่อรายการใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่รู้เออลืมนึกรู้มาเด็กสมัยนี้มันแบบมันไม่ get คำผวนนะ
จริงเหรอ
ใช่หมอสายฝอยอ่ะบางคนไม่ get นะ
ไอเราก็แบบเห็นว่าพี่แบบอยู่ในเจนยุคนี้พี่เป็นอัลฟาใช่ไหม
ใช่ครับทุยเราเป็น Gen X ตอนปลาย
แล้วนางเองนี่เป็นไร
เรา Gen Y
เน่น่าจะเป็น Y ต้นๆนะ
เป้กับวายรุ่นเดียวกันพี่เอ็กไปปลาย
เรา Gen Y
เราเป็น X ตอนปลายเราเพิ่งรู้เหมือนกันเราเป็น X ตอนปลาย
อ้าวแล้วตอนไม่รู้คิดว่าตัวเองเป็นอะไร
จริงว่าเป็น Gen Y
อ๋ออยากวัยรุ่น
ไม่รู้ตอนแรกนึกว่าเป็น Gen Z
แต่ Generation Next นี่ต้องมีจอห์นนี่แอนลุยด้วยนะ
อ่าใช่มีใครอีกนะ
บีโด บีวอย จี อาร์
พี่เจมอยู่ไหม
เจมอยู่
พี่ปาล์มอยู่ปะ
อยู่สิ
อยู่อะไรพี่
อ๋อไม่ใช่ดิอันนี้มันคนละค่ายบ้า
อาร์ เอส
สบายดีพี่
สบายดีครับ
ช่วงนี้แบบมีผลงานมีทำอะไรบ้างครับ
ตอนนี้ทำสามอย่างทำเพลงก็ทำ art แล้วก็อีกอันนึงเป็นเครื่องดื่มเครื่องดื่มด้วยความมันครับดื่มแล้วดื่มแล้วจะมัน
อืม
เครื่องดื่มที่เอามาตั้งโฆษณาไม่ได้
เราโฆษณาไม่ได้ครับ
พี่ปาล์มเลี้ยงอะไรอยู่ไหมครับตอนนี้
เลี้ยงแมวครับมีแมวสองตัว
ถ้าพูดถึงอย่างพี่ยังไม่มีลูกแล้วก็เลี้ยงสัตว์คือตอนนี้แนวโน้มมันมาชัดเจนแล้วแหละว่าคนเนี่ยเลี้ยงสัตว์แทนลูกเยอะขึ้นในมุมมองศิลปิน
อืม
rock star อย่างพี่ที่เป็น artist ด้วยแล้วก็ทำเครื่องดื่มขายด้วยอย่างเงี้ยพี่คิดว่าอนาคตถ้าแบบเฮ้ยคนไม่มีลูกละเลี้ยงสัตว์กันเยอะขึ้นอย่างเงี้ยสังคมเราพี่ว่ามันจะเปลี่ยนไปในแบบ
เปลี่ยนสิครับ
รูปแบบไหน
ชิบหายครับ
เพราะว่า
แรงงานมันจะหายอันนี้พูดในแง่ของของของการเศรษฐกิจการบริหารการการประเทศคือ
เศรษฐกิจ สังคม
อ่า
สุดท้ายมันต้องมีมนุษย์เกิดขึ้นเยอะให้มากกว่านี้เพราะว่าในอนาคตถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันจะไม่มีแรงงานมันจะกลายเป็นแบบต่างคนแบบไม่เพียงพอกับกับการพัฒนาประเทศไปข้างหน้านี่พูดในเชิงของของเศรษฐกิจนะแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วอ่ะคนเกิดมันก็จะน้อยลงแหละ
ครับ ครับ
อืม
มันก็คือเรื่องเดียวกันแหละ
อย่างบางคนก็บอกว่าเอยกลัวไม่มั่นคงสำหรับการเลี้ยงลูกแต่ว่าอย่างอย่างพี่ปาล์มเนี่ยคงไม่มีปัญหาในการ
อ่า
มีคนมี
ในการจะมีสักคน
เราที่เราไม่อยากมีลูกเพราะว่าเราแบบไม่ค่อยมั่นใจโลกทุกวันนี้ว่าแบบมันจะได้
อืม
อ๋อ
ไหมนู่นนี่นั่นพูดกันตรงๆแล้วก็รายจ่ายเยอะแค่นี้เยอะแบบเยอะมาก
อ่า ครับ
เยอะอยู่แล้วอะไรเงี้ยถ้ามีลูกอีกคนไม่ไหวอาจจะต้องเลิกร้องเพลง
แล้วจะตังค์ที่ไหนอ่ะไม่เลิกร้องเพลง
อาจจะต้องแบบหาตังค์ที่แบบเร็วกว่านี้อะไรเงี้ยอาจจะ
เร็วกว่านี้เหรอ
ธุรกิจเทาอะไรเงี้ย
พี่พี่ปาล์มแปดพี่พี่ปาล์มแปดแปดแปด
เออ เฮ้ย
Instinct แปดแปดแปดอัลบั้มใหม่อัลบั้มใหม่ Instinct Instinct แปดแปดแปด
เออเข้าท่า Instinct แปดแปดแปด อ่ะถ้ามองในมุมกลับกันเหมือนธานอสเงี้ยดีดนิ้วปุ๊บคนหายไป
อืม
อืมสิ่งแวดล้อมดีขึ้นก็ก็ดีแต่คนลดลง
เอาจริงๆนะเราอะมานั่งนี้อยู่ดีตอนธานอสเนี่ยถ้ามึงดีดนิ้วได้นะลดปริมาณคนใช่ป่ะทำไมมึงไม่ดีดนิ้วแล้วเพิ่มทรัพยากรให้มันเยอะขึ้นวะ
เออ ในว่ามันเป็นการแก้ปัญหาที่ที่ปลายเหตุเพราะต้นเหตุจริงมันคือคนต่อให้มีทรัพยากรเพิ่มขึ้นมาสุดท้ายคนมันก็ทำลายทิ้งเหมือนเดิม
ก็ดีดเพิ่มอีกทีหนึ่ง
ก็ดีดนิ้วใหม่
มันเต็มมันไม่มีที่อยู่แล้วดิ
ค่อยลดก็ได้
เออ
ไม่รู้เว้ยคือ
เออเอาที่สบายใจเลย
คือมันลดอ่ะมันลดลดประชากรเดี๋ยวสุดท้ายประชากรต้องเพิ่มขึ้น
เดี๋ยวสุดท้ายแล้วโลกเรามันก็จะจัดเข้ากลับเข้าสู่สมดุลมันคงแบบค่อยๆพังพังพังไปเรื่อยๆ
ใช่ใช่ตอนนี้ก็ มัน
Attack on Titan ไงที่เอเลนว่าจะล้าง reset ใหม่เหมือนกันคล้ายๆธานอส
ค่าชื่อ
เอเรน <laughs> อันนั้นพี่พีเพลงพี่พีแค่มันมันจะล้างโลกแล้วก็
อ๋อโอเค
reset ใหม่สุดท้ายก็ล้างไม่สำเร็จแต่ว่าคนก็ลดลงไปเยอะสุดท้ายมันก็วน
อืม อืม
loop เดิมหามันก็จะหาสมดุลของมันเองโลกสลายเหลือคนกลุ่มใหม่ก็สร้างขึ้นมาใหม่
อืม ครับ อย่างตอนเนี้ยมะเมียวกับมะมะนาวเนี่ยพี่ปาล์มให้ให้อาหารอะไรเป็นหลักครับ
เม็ด
ให้หันเม็ด
ยี่ห้อเดิมไหมหรือเปลี่ยนยี่ห้อไปเรื่อย
ยี่ห้อเดิมให้มาตลอดอยากเปลี่ยนเหมือนกันอะแต่ไม่รู้ว่ามันจะชอบไม่ชอบหรือแบบหรือว่ามันจะดีกับมันไหมอะไรเงี้ยคือมะนาวอะมันเป็นมันเป็นลาที่ตัวแล้วทำไงก็ไม่หายก็เลยให้มันกินสูตรแบบผิวหนังอะสูตรเดิมที่กินมาตลอด
อืม
ๆครับหายไหม
ไม่หาย <laughs> เป็นแมวที่ทำอะไรก็ไม่หายแม้กระทั่งหมอที่แบบเก่งมากๆแล้วก็ไม่หาย
อืม
ว่ามันเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันนะ
ใช่ใช่เป็นเป็นหายหายเล่าเรื่องนี้ที่น้องชอบมาดึบๆอ่ะ
อ่า
อ๋อ
ช่วยช่วยคิดหน่อยอันนี้เนแบบพยายามจินตนาการทุกอย่างพยายามใช้ความรู้ที่มี
คือหมอเน่เนี่ยเป็นคนตัดหำตัดไข่มะนาวไป
ครับ
อืม
แต่มะนาวทุกวันนี้ก็ยังแบบเด้าหมอนอยู่ หมอนเนี่ยทุกวันมีอยู่ช่วงหนึ่งเป็นแต่เนี้ยไม่เป็นละจะมาอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็โนเนีย เอาละปั้มกูละแล้วก็แบบโอ้เงี้ยแต่เดี๋ยวเลิกละเดี๋ยวจะไปลงกับหมอนแทนไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรทำไม
ครับ
คือตอนแรกตอนแรกเนี่ยก็แบบเฮ้ยเรื่องฮอร์โมนเรื่องก็ตัดไข่มั่นใจว่าเอาไข่สองฟองเนี่ยออกหมดแต่ในคิดว่าเลียนแบบเจ้าของไงตอนนั้น
ไม่หาย อืม
หมาผมเป็นทุกตัวที่เลี้ยงมา
เนี่ยเนี่ยเห็นเนี่ยเห็นไหมมันพฤติกรรมเลียนแบบเจ้าของหมาเนี่ยไม่เป็น
หมาหมาผม หมาผมเป็นทุกตัวทั้งตัวผู้ตัวเมียที่ทำหมันแล้วหมดเลย
อืม
เออ
ตัวผู้ตัวตัวผู้ก็เป็นตัวเมียก็เป็นทุกตัวทำหมันอยู่แล้วครับหมาบ้านผม
อืม
เป็นทุกตัวผมว่ามันเป็นพฤติกรรมก้าวร้าวมากกว่า
คือ คืออย่างหมาเนี่ยพอเข้าใจ
เออแต่แมว
อ่าพฤติกรรมข่มพฤติกรรมชวนเล่น
อ่า
อ่าฮะหรือทำอะไรไม่ถูกก็อ่ะดึบไปก่อนแต่แมวเนี่ยเนี่ยไม่เคยเจอไงอืมก็เลยมันจะมาเจอกับน้องตัวแรกอืมว่าดึบดึบ
อืม แหละวันนี้ก็ดึบก่อนมา
พี่เหรอ
ก่อนเรามาไม่ใช่แมวแมว
อ๋อหนมแมวเลียให้ยินไหม
มีแต่ไม่ค่อยได้ให้จริงๆต้องให้บ่อยไหม
ไม่
เราแทบไม่ให้เลยอ่ะเพราะว่าดีแล้วใช่ป่ะเพราะเห็นคนเพื่อนเราที่เป็นแบบมีมีฟาร์มแมวให้ทุกวันให้แบบให้เยอะให้ตลอดจนแบบเราว่ามันไม่ค่อยมีของมีคุณค่าเท่าไหร่
ดีแล้ว ดีดี ก็ใช่อ่ะนะส่วนใหญ่
ก็ ก็ต้องต้องเลือกสูตร low sodium
อืม
low
เราเคยเราเคยไปญี่ปุ่นมาอยู่ครั้งหนึ่งแล้วแบบเราไปตจวหน่อยๆแล้วเขามีเป็นแบบนายพราน
ครับ อืม
อยู่ในแถวนั้นนะแล้วเขาว่าให้ขนมแมวมาเว้ยเป็นแมวขนมแมวแทะแม่งเป็นหนังเป็นเนื้อกวางเว้ยแล้วเขาเขียนไว้เป็นแบบขนมสำหรับแมวแบบเราแบบโอ้โหเมียต้องชอบแน่เลยซื้อกลับมาเลย
อ่า อ่า
อ่า
ให้เมียแทะ มัน
<laughs>
อาหารป่า
ไม่ชอบอาหารป่า
อาหารป่า
แมวเราไม่ชอบอาหารป่า
อ๋อพี่ก็ให้อาหารแมวเม็ดล้วนอย่างเดียวไม่มีขนมไม่มีเงิน
ใช่ใช่แต่ขนมคนให้ไหมจะให้ได้ให้บ้าง
อ่า
จำเป็นปะล่ะ
อย่างพี่ปาล์มข้างรักแมวนี่แมวข้างรักพี่ปาล์มไหมที่เลี้ยงไว้นะครับ
คือสองตัวเนี่ยมันแปลกเว้ยก็รู้สึกแล้วมันรักแหละแต่ว่ามันไม่เหมือนแมวในแบบในอินเทอร์เน็ตอะ
อ่
อืม
ที่มันแบบต้องมานอนก่อน
า
อืม
คือมะเมียวเนี่ยเป็นแมวที่มาครั้งแรกตอนนั้นสามเดือนยังตัวเล็กๆแล้วก็ประมาณถึงแล้วก็นอนโซฟากำลังง่วงๆนอนโซฟามันก็เดินมาแล้ว อยู่เนี้ยอยู่ตรงคออย่างเงี้ยแล้วก็นอนเงี้ยคืนแรกจำได้เลยอะเอาขึ้นไปบนห้องนอนก็ไม่อยากให้นอนบนเตียงแต่เราก็ซื้อเตียงเล็กๆไว้ให้วางไว้ข้างๆเตียงเงี้ยก็จับมันนอนข้างล่างแม่งก็ร้องเงี้ยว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 จนแบบเอาไงดีวะเราก็เลยเอามือยื่นไปเงี้ยแล้วเราก็นอนบนเตียงอะแล้วก็มือยื่นลงไปข้างล่างให้มันโดนตัวมันมันก็เงี้ยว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 พยายามจะขึ้นสุดท้ายแม่งก็ขึ้นไม่ได้ตัวมันเล็กใช่จนสุดท้ายมันขึ้นได้เว้ยพอมันปีนขึ้นมา
อืม
มันก็เลยมาอยู่ตรงอย่างเงี้ยของเราอยู่อย่างเงี้ยทุกคืนจนแบบพอมันสักหกเจ็ดเดือนมันเริ่มเป็นสาวมันเริ่มมีแบบ
โลกส่วนตัว
โลกส่วนตัวแล้วมันก็ย้ายจากคอมาเป็นหว่างขาแทนทุกวันเนี้ยสิบปีเนี่ยเราจะนอนท่านอนตรงตลอดเพราะว่ามันเมียมันจะอยู่หว่างขาเรา
อืม
ครับ
ถามว่ามันแบบคลั่งรักไหมอ่ะมันจะรักเราตอนเช้าตอนเช้ามันก็จะตื่นมันจะหว่างขาแล้วมันเดินมามันจะมองหน้าแหมเช้าไปนะมันจะแบบเลีย กอดนิดหน่อยอ่ะกอดแม่หน่อย จบไม่มีอะไรแล้วแล้วก็กลางวันช่วงกลางวันก็จะมีสองดอกคือแบบอ่ะเดินมา
อ่า
ลงมาละ
อ่า
อ่ะไป <laughs> ไม่ไม่ไม่มีแบบไม่ไม่มีแบบไม่มีอยู่กอดนานๆกอดไม่เคยเกินหนึ่งนาที
จบละ แล้วน้องอ่ะ
พอกันไอ้น้องนี่ถ้าไม่ให้กอดเลยแต่ไอ้น้องคือถ้านอนอ่ะเดี๋ยวมาซบเองตอนแรกอยู่บนหัวแม่ตื่นเช้ามาอีกทีอ้าวเฮียอยู่ตรงนี้แล้วหลับซบแต่ไม่มีแบบทั้งคู่ไม่มีแบบให้กอดอยู่กันนานๆเนี่ยไม่มีไม่เกินหนึ่งนาทีไอ้น้องนี่ขี้รำคาญ
ส่วนส่วนใหญ่แมวก็อย่างนี้เนาะโลกส่วนตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาหาเอง
อ่า
แต่แมวในอินเทอร์เน็ตเห็นมันต้องกอดกันอยู่กัน
เอาจริงพี่ถ้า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 ถามเนี่ยถ้าเทียบกับแมวในประชากรทั้งหมดจริงไอ้พวกนั้นก็คงไม่เยอะหรอกมั้งที่แบบจะเข้ามาให้กอดอะไรขนาดนั้นนะ
เราว่ามันแล้วแต่แล้วแต่วิธีการของเราด้วยว่าเรายอมเป็นทาสมันขนาดไหน
เพราะว่าอะไรรู้ไหมไอ้ตัวที่ถ่ายได้คือตัวที่มันยอมไงส่วนไอ้พวกไอ้พวกที่ไม่ยอมอะมันถ่ายไม่ได้ไง
อ่า เออก็ไม่ได้ถ่าย
เราก็เลยไม่เห็นอันนี้คิดเองนะ
อืม อย่างนี้นี่เอง <laughs> โอเค
เออแล้วอย่างเงี้ยพี่ปาล์มอาบน้ำให้แมวไหม
เราเคยอาบให้แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่เอาละเราใช้เงินแก้ปัญหา
อ่า
อืม
ให้เขาอาบดีกว่าแล้วก็เขาอาบให้ก็มั่นใจเรื่องแบบความสะอาดด้วยเพราะว่าเราอาบทีโอ้โหจะเช็ดตัวก็จะเป่าเวลาก็หายไปอีกชั่วโมงกว่าเราทำหลายเรื่องไม่มีเวลาเรา
อืม อืม ใช่เพราะอาบน้ำพี่ก็ไม่ค่อยอาบเองใช่ไหม
อาบ ครับ
อ้าวแล้วอย่างอย่างพอพอเป็น pet parent เขาฮิตฮิตมาช่วงนี้นะธุรกิจที่มัน support พวก pet parent นอกเหนือจากโรงพยาบาลสัตว์นอกจากพวกผลิตภัณฑ์อาหารเรื่องสุขภาพเรื่องไลฟ์สไตล์เรื่อง entertain อย่างเงี้ยพี่ปาล์มอยากได้อะไรเป็นพิเศษไหมพี่
เราอยากเอาแมวไปนี่เว้ยเห็นใน TikTok มันเป็น chiropractic สัตว์
กรึบกรึบอะนะ
เออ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 มันจะ work ป่าววะเห็นแบบมะเมียวมันแก่แล้วอยากให้มันโดนอะไรอย่างงี้บ้าง
ของคนก็ยังอันตรายไปถ้าถ้าไม่ได้
เออ
มันจะมีมันจะมีคนรัสเซียหรือใครสักคนหนึ่งอ่ะที่แม่ง
เรียนจบเฉพาะทางมาเนาะ
อ่าเคยเห็นเคยเห็นอยู่
chiropractic ทุกตัวบนโลกนี้อ่ะไอ้เหี้ยทั้งหมาอูฐงูแม่งทำได้เลยอ่ะ
อ่า กรึบกรับกรึบกรับ
ที่ที่หมาทำหน้างงๆ
อืม
เออแล้วแบบ
เสียงอะไรวะอะไร
จริงๆแล้วมันช่วยป่าววะแต่แบบ
มัน
กลัวกลัวมันหมอนรองกระดูกปิ้นน่ะ
เออคือมันช่วยให้สบายพี่แต่ถามว่าเอาจริงๆแล้วให้หายอะไรไม่คงไม่อะมันสบายขึ้นมากกว่า
อืม
ก็คือพวกพวกในข้อต่อเนี่ยพวกในใน ในในข้อต่อในจอยก็จะมีน้ำไอ้ที่เสียงกึ๊บกึ๊บที่เราได้ยินอ่านั่นแหละก็คือเสียงแตกฟองเท่าที่เนฟังหมอกระดูกของคนมานะ
มันมีแก๊สใช่ไหม มันเป็นแก๊สแก๊ส คือไม่คืออย่างนี้คือเราเคยเอาแมวมาเมียวไปอยู่โรงแรมแมวอยู่
อืม
แต่ก็ไม่ work อยู่บ้านดีกว่าไอ้สองตัวนี้อยู่บ้านดีสุดโดยเฉพาะไอ้น้องนี่นะไอ้น้องนี่แม่งตัวมันเป็นตัวปอดแหกมันต้องอยู่บ้านอย่างเดียวบ้านคือที่ที่ดีที่สุดสำหรับมันแล้วมันย้ายไปไหนนี่แบบมันไม่ไม่โอเคเลย
ของผมนะพี่ผมอยากให้มีธุรกิจเด็กเอ็นสำหรับสัตว์เลี้ยงเราแบบเอาเข้าไปเลยเดี๋ยวให้คน entertain หมา entertain แมวเรา
อืม
อาจจะเป็นมนุษย์ก็ได้หรือเป็นสัตว์ด้วยกันก็ได้แบบ entertain หมาแมวเรานะแบบเราไม่มีเวลาให้มันมีความสุขนะนะ
แต่ก็ต้องดูนิสัยด้วยใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่อย่างมะนาวอ่ะไม่ชอบอยู่กับใครมะนาวเมื่อก่อนนะจีเพื่อนที่มีฟาร์มแมวอยู่แล้วก็เอามะเมียวไปฝากอยู่เรื่อยๆมะเมียวอ่ะมะเมียวจะมีเพื่อนอยู่ชื่อหนูลิงเป็นพี่น้องกัน
อ่าอ่า อืม
เป็นแมว
แมวดำขาสั้นก็จะก็จะก็จะเล่นกันอยู่แต่มะนาวเนี่ยไม่เอาเลยมะนาวไม่ยุ่งกับใครเลย
อืม introvert
แล้วไปแล้วก็เครียดพวกนี้ต้องอยู่บ้านดีกว่าแต่มะเมียวว่าพอไหว
พี่เคยปล่อยให้แมวอยู่บ้านนานสุดกี่วันอยู่กันเอง
เคยอยู่ยี่สิบวัน
มีคนมาดูให้ไหม
แต่มีคนมาดูมีมีน้องเพื่อนบ้านก็มีฝ้ายเอาข้าวมาให้ทุกวันตอนนั้นช่วงโควิดแล้วก็เราไม่มีอะไรทำเราก็เลยไปอยู่ภูเก็ต
อ๋อ
อ่า
อืม
เราไปทำงานที่ภูเก็ตหมายถึงว่าทำงาน art ใน
ครับ
iPad อะไรเงี้ยแล้วไม่รู้จะกลับทำไมอ่ะก็อยู่ต่อแล้วกัน <laughs> อยู่ไปเรื่อยๆอยู่ไปมีพลอยอ่ะกลับไประหว่างนั้นประมาณสามวันสิ่งหนึ่งที่รู้สึกได้คือแมวมันคงคิดถึงกันอ่ะ
อืม
มะนาวแม่งเอาหัวตอนนอนมะนาวแม่งเอาหัวอยู่หัวพลอยอ่ะ <laughs> อยู่อย่างเงี้ยคงคิดถึงละ
เขาคิดถึงแหละ
แต่นี่คือครั้งเดียวที่เราแบบอยู่ห่างจากบ้านนานสุดเราไม่เคยห่างจากบ้านนะอย่างมากเราก็ห่างจากบ้านก็เจ็ดวันแต่เจ็ดวันก็จะมีน้องมาดูแลตลอด
อืม งั้นแสดงว่าสำหรับสำหรับพี่ก็คือโรงแรมไม่ค่อยเท่าไหร่
ไม่ work ไม่สำหรับเรา
บ้าน work กว่า
ไม่ work มันไม่มันไม่โอเคด้วยอะแมวมันไม่เอาไง
อืม
มันไม่อยากอยู่
แสดงว่าหลักๆก็ขึ้นอยู่กับนิสัยสัตว์ด้วยหมาน่าจะไปอยู่โรงแรมง่ายกว่าเนาะ
ใช่หลักๆหลักๆที่ที่ที่ต้องการก็น่าจะเป็นพวกปัจจัยสี่เนาะ
หมามันมีเพื่อน
อ่า
สำหรับสำหรับเด็กน้อยที่อยู่อาศัยอาหารเรื่องเรื่องเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มอาจจะ
เงิน
ขึ้นห่มอ่า
ไม่เท่าไหร่ แต่กันหนาวแต่ว่าพวก entertain ก็ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่
เออถ้าแมวไม่ค่อยเท่าไหร่ถ้าหมาหมาน่าจะแบบขี้เหงา
ส่วนใหญ่ entertain
คือเหตุผล
มากกว่า
ก็จะเป็นพวกของของเล่น
หนึ่ง
product เอาซื้อกลับบ้าน
อืม
เหตุผลที่เราไม่เลี้ยงหมาเพราะว่าหมามันมันเหงาถ้าเราไม่อยู่แล้ว
อ่
อืม
มันจะเฉา
า
แต่แมวมันอยู่ได้
อืม
แต่แมวมันคิดถึงแหละมันก็คิดถึงเราแหละรู้สึกได้ว่ามันคิดถึงเราแต่มัน
แต่ก็อยู่ด้วยตัวเองได้ดีกว่าหมา
แต่มัน เราเคยเปิดกล้องวงจรปิดดูอะ
ในระยะหนึ่ง ครับ
สามวันที่ไม่อยู่ไปข้างนอกอะไรเงี้ยมันเมียมันอยู่ที่เดิมตลอดนะ
อืม หรอ
มันอยู่ที่เดิมจริงนะเว้ยมันนอนอยู่ตรงร่องโซฟาข้างล่างไม่รู้มันรอหรือว่ามันอะไรหรือมันอะไรมันอยู่อย่างนั้นมีใครมาอยู่ที่บ้านก็กินข้าวกินข้าวเปิดกล้องแค่นั้นก็ยังไปอยู่ที่เดิมอยู่ค่ะ
นี่ก็เคยคิดนะว่าเฮ้ยวันหนึ่งที่แบบคนเลี้ยงสัตว์เยอะๆแล้วอะไรถ้าแบบจะเปิดธุรกิจใหม่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงจะทำอะไรดีว่าก็พยายามคิดนะแต่ก็ก็คิดไม่ออกนี่ขนาดอยู่กับสัตว์เองนะ
อืม สปาแมวไม่ดี
สปาแมวเหรอมันก็มีนี่เริ่มเริ่มมีแล้วนะ
มันมันมีเริ่มมีแล้วครับ
ญี่ปุ่นน่ะสปาแมวสปาหมาโหโคตรดูแล
อ่า
ราชาอยากลงไปโดนบ้างเลยอะอยากให้เขานวดให้บ้างเลยอะ
เออ
ผมอยากได้ที่ที่มันเป็นเป็นแบบผมเลี้ยงหมาเนาะผมก็หมาน้อยผมอยากได้ที่ที่มันสามารถทำ activity ได้โดยโดยไม่เสี่ยงติดเชื้อ
อ่า
ในนี้ของของแมวมันมันห่วงเรื่องการติดเชื้อระหว่างแมวด้วยกันนะนะเอาไปเจออยากแบบที่กลางแจ้งที่เป็นแบบกิจกรรมสำหรับหมาอะไรเงี้ย
อืมอืม โอ้มันก็ก็คุมยากอยู่นะเพราะก่อนมาจริงๆก็คงคงต้องตรวจแล้วว่าแบบทำวัคซีนมาหรือยังวัคซีนครบหรือเปล่าอะไรพวกนี้
เอาเอาเอาหมาไปเล่นกลับบ้านมาเป็นลำไส้ก็ไม่ไหวอะไรนะแบบคล้ายๆว่าเป็นเป็นสวนแบบสวนมีเครื่องเล่นของหมามันสวนสนุกของหมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ นี่นี่รู้อ่ะเนี่ยเขามีกฎหมายว่าบ้านมีพื้นที่เท่าไหร่เลี้ยงสัตว์ได้กี่ตัวต้องฝังไมโครชิปนี่
ไม่รู้จริงเหรอเป็นไง
ไม่รู้ไม่รู้กฎหมายที่เขาเขากำลังจะออกมาใหม่เลยพี่
เขาว่าไง
ก็คือเขากำลังจะเริ่มควบคุมประชากรแล้วแต่มันคงไม่ใช่เร็วๆนี้หรอกคงต้องมีระยะเวลาของมัน
ประชากรมนุษย์หรือประชากร
ผ่านจาก
สัตว์เลี้ยง
ประชุมคุมว่า
บ้านหนึ่งมีพื้นที่เท่าไหร่
ถึงจะเลี้ยงได้กี่ตัว
เลี้ยงกี่ตัวพื้นที่เท่านี้เท่านี้เลี้ยงกี่ตัวพื้นที่เท่านี้ถึงเท่านี้เลี้ยงกี่ตัวแล้วก็ให้เริ่มฝังไมโครชิปละจะได้ตรวจสอบได้ว่าเจ้าของเป็นใคร
ก็ดี ก็ดี
อาจจะเริ่มเป็นเขตนำร่องในบางเขตก่อนอะไรอย่างเงี้ยมีมีไอ้นี่มาแต่น่าจะยังไม่ผ่าน
อืม
ก็ดีก็ดี
เอาฝังไหมเดี๋ยวฝังให้
ฝั่งที่เราฝั่งที่เมีย <laughs> ฝังเป็นไมโครชิปไว้ที่เมียแล้วให้รู้ไปไหนได้รู้
ครับไม่ก็ชิ
ฝังมุก
ฝังมุกฟังที่ผมแล้วกันเฮ้ย
ปกติพี่ปาล์มเล่น Facebook เนี่ยเคยเห็นไหมไอ้ที่เพจที่แบบเฮ้ยโอนเงินช่วยเหลือเจอแมวนู่นแมวเนี่ย
เห็น เราอะเราอะเอาจริงนะเราอะมีข้อข้อสังเกตหรือแบบข้อเอ๊ะไอ้คลิปเชี่ยพวกนี้คลิปแม่งจะเริ่มต้นจากการถือกล้องนี้ไปใช่ป่ะแล้วก็จะมีหมาแมวที่เอ๊ะเจ็บปวดนอนอยู่อะ
อ่า
ครับ
อ่า
เห็นป่ะแล้วแบบแม่งก็หยิบมือเอามือขึ้นมาใช่ป่ะแล้วมันก็พาไปส่งโรงพยาบาลแล้วค่อยๆเลี้ยงจนมันโตแล้วมันก็กลับมารักเรา
อ่า อ่า
บางวันมันก็เดินมาหาเราไอ้เหี้ยทำไมคลิปพวกนี้มันเหมือนกันหมดเลยวะไอ้สัตว์เคยคิดอะหรือมึงเป็นมึงเป็นคนทำไหมมึงเป็นคนแกล้งให้มันเป็นอย่างนี้วะแล้วมึงก็ถ่าย
อืมเหมือนที่มีข่าวไงที่เขาเลี้ยงแมวใช่ไหมแล้วก็แบบคือเขาหากินกับแมวก็จับแมวมามาทำให้มันบาดเจ็บอ่ะ
เออ
เออมาอึกมาอะไรพวกเนี้ยเออทำให้แมวบาดเจ็บไม่อยากจะพูดออกไปอืม
เหี้ย ต้องตัดหำแม่งพวกเหี้ยเนี่ย
แล้วก็เคยไหมพี่เคยบริจาคเงินช่วยไหม
ช่วยบ้างตอนนี้ต้องช่วยตัวเองก่อน <laughs> แต่เคยช่วยเคยบริจาคช่วยหมาแมวอยู่มีโอกาสก็ช่วยคือเราอะเอาพูดตรงใจเราจะไปทางหมาแมวมากกว่ามนุษย์คือหมาแมวมันพูดไม่ได้อะคือคนมันก็เข้าใจอะว่าคนก็คือคนแต่ว่าใจเราจะไปทางแบบเราเห็นหมาแมวแบบป่วยไม่สบายใจเราไปทางนั้นมากกว่า
อืม ครับ อืม เนี่ยเนี่ยว่าโดยส่วนหนึ่งอ่ะคนไทยเป็นคนขี้สงสารแล้วก็โดยเฉพาะกับสัตว์เลี้ยงอ่ะมันก็เลยมีมีคนกลุ่มหนึ่งที่แบบเออเอาความความเห็นใจความสงสารมาหากิน
ใช่คือ คือสง ลองดูดีๆจริงๆนะ
พวกบ้าบุญ
เออ
ดูดีๆจริงๆเพราะว่าคลิปเนี้ยมันเยอะมากเว้ยมันเยอะ
พวกบ้าบุญรักสัตว์เจเป
อืม
จนแบบมันแปลกตรงที่ว่าสมมุติถ้าเราเจอหมานอนเจ็บปวดมึงต้องถ่ายคลิปตอนเดิน อย่างนี้มาเลยอ่ะมึงแบบต้องทำอย่างนั้นเลยสมมติขับรถไปอย่างเงี้ยแล้วเราเจอหมาแม่งปวดลูกหมาแม่งบาดเจ็บ
อ่า
เราต้องตั้งกล้องถ่าย
ถ่ายพี่
จริงเหรอ
เอาได้หน้าก็อย่างล่าสุดอ่ะก็นี่ก็ไปเห็นในในเพจหมู่บ้านนักกีฬาแล้วก็เขาก็โพสต์ว่าเจอหมานอนอยู่นี่ก็เจอเห็นตั้งแต่บ่ายสองโมงเย็นสี่โมงเย็นก็ไม่มีใครมารับอ่ะกูไปเองก็ได้วะ
อืม
ก็ไปพอพอรู้ว่ามีอย่างเงี้ยนี่พูดตรงๆเลยนะเออพอรู้ว่ามีปุ๊บเอ้ยไปคนหนึ่งถือกล้องถ่าย
อ่านี่ยังพอเข้าใจไง
นี่พูดตรงๆเลยว่าไอ้เชี่ย กูทำเอาหน้าเลยคือคือกูก็ช่วยเป็นปกติอยู่แล้วแต่ว่า
อันนี้ อันนี้อันนี้เป็นเข้าใจมันเป็นเป็นอาชีพด้วยไงเออแต่แบบแต่มันเยอะมากจนมันน่าสงสัยแค่นั้นเองอ่ะมันน่าสงสัยว่าทำไมมัน
เออ เออ อืม
มันบางบางคนมันก็น่าสงสงสัยจริงๆเวลา
อ่าช่วยจริงก็
มันน่า
อ่
มี
สงสัยและไอ้พวกแบบบางทีเราดูก็รู้ว่าไอ้เหี้ยสัตว์ที่มึงช่วยมามันจะแบบค่อยๆโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือ
า ครับ
อืม
ดูแล้วแบบไอ้เหี้ยมันคนละตัวกันไอ้สัตว์
เอ้
อ่
นึกออกว่า
ย
า
แม่งคนละตัวกันแล้วแม่งแบบถ่ายตัดไปตัดมาสับไปสับมาบางคนแม่งช่วยกวางเรนเดียร์
<laughs>
แม่งช่วยกวางเรนเดียร์ไอ้เหี้ยคือแบบใช่เหรอดูแบบไม่เชื่อเดี๋ยวนี้ไม่เชื่ออะไรอย่าไปเชื่ออะไร
อืม
social network ง่ายๆนะ
จริง
ครับ
เดี๋ยวยิ่งมี เอ ไอ นะโหยิ่งแล้วใหญ่
โอ้โห ยายอย่างนี้น่ากลัวนะ
เดี๋ยวนี้เห็นตึกถล่มนึกว่า เอ ไอ อ่ะ
เนอะ
แบบ อย่า <laughs> มาหลอกกู
ไอสัตว์ถล่มจริง
ไอสัตว์แม่งถล่มจริง
ถล่มจริง
แม่งถล่มจริงนี่อ่ะ
มันมีคนบางคนถามนะเขาบอกว่าเพจเนี่ยที่รับบริจาคแต่มึงยิง ad นะอ่าเอาตังค์ไปยิง ad เขาก็เลยแบบเอ๊ะทำไมมึงไม่เอาตังค์ที่ยิง ad ไปแบบช่วยหมาช่วยแมวก่อนวะอะไรอย่างเงี้ยแต่บางคนก็คิดแบบอ้าวก็เพราะเขาอยากให้มองเห็นไงเขาก็เลยยิง ad
ไถ่ชีวิตโคกระบืออะไรเงี้ยวัดนี่แม่งมีตัวตนอยู่จริง
อ่า
ยิงไปสามแสน
หรือเปล่า
ไอสัตว์ ไม่แต่มันก็มีแหละมีบางคนที่แบบมันไม่ใช่ทุกคนนะ
มันมันก็ต้อง
เออแต่ก็แต่ก็คือเงินเขาก็มาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเขาด้วย
มันก็ต้องมีทั้งคนดีทั้งคนไม่ดีแหละจริงแล้วอ่ะแต่แบบเราแค่ใจเราไปทางไปทางสัตว์มาก
อืม สมมุติว่าถ้าถ้าพี่จะช่วยสักตัวสักคนสักโครงการสักอะไรเงี้ยถ้าเป็นพี่พี่ว่าพี่จะมีเกณฑ์อะไรบ้างแบบอ่ะอันเนี้ยพอเชื่อใจได้แล้วพี่จะช่วย
โอ้ยพอเชื่อใจได้มันเช็คง่ายเดี๋ยวดูก็รู้ว่ามันหาวิธีเช็คเนี่ยอย่างแรกที่จะช่วยอ่ะคือดูตัวเองก่อนว่าพอพอจะมีตังค์
อ่า อ่า
ช่วยตัวเองได้ก่อนไหม <laughs> ถ้ามีอ่ะอาจช่วยเมื่อก่อนก็ช่วยแหลมกันไม่ใช่เงินเราไงเมื่อก่อนเมื่อก่อนขอแม่ไงเงินแม่
อื ม อ่า
<laughs> บัตรแม่ <laughs> เดี๋ยวนี้ไม่ได้ละเดี๋ยวนี้เป็นฝ่ายเลี้ยงดูแลละก็เลยต้องแบบก็ต้องประหยัดอันไหนก็ช่วยได้ก็ช่วยช่วยไม่ได้ก็แบบเฮ้ยไม่ได้จริงๆอ่ะหมาแมวมันตายทุกวัน
อืม ก็จริง
มันมีตายทุกวันช่วยไงก็ช่วยไม่หมด
ไม่หมดหรอกมันก็ต้องเนี่ยมันก็ถึงตามมาด้วยโครงการของรัฐบาลที่ที่เขาแบบก็เริ่มเนี่ยเริ่มควบคุมประชากรเริ่มเลย
และนี่และนี่คิดว่าเป็นไปได้ไหมไอ้ไอ้ที่เป็นข่าวเร็วๆเนี้ยที่บอกว่าเอาแมวมาไปควักตาหักขาเพื่อรับบริจาคมีสิทธิ์เป็นไปได้ไหมว่ามันตาบอดของมันเองขาหักของมันเองอยู่แล้วเขาก็เอามาบริจาคเฉยๆแต่เขาไม่ได้ทำ
หมายถึงข่าวที่ออกมาพี่
ใช่ว่าเพจนั้นไปว่าเขาเขาหักเดี๋ยวเราเราเชื่อมันได้แค่ไหนเออแล้วทำไมเขารู้ว่าคนอื่นทำ
เออ เออทำไมถึงรู้ว่าเขา
เออ
หักหรือว่าเขาควักอะไรเงี้ย
เออหวัดขึ้นตาแล้วตามฝ่อไปเองหรือเปล่าคาเมเดียอะไรมันมันก็ทำยากอยู่นะ
เออ ก็จริง
เออมันทำยากอยู่นะพี่ควักลูกตานะ
ยกเว้นว่าอ่ะถ้าสมมติคนบ้านใกล้ให้ได้ยินเสียงร้องโหยหวนจากความเจ็บปวดหรืออะไรอย่างงี้
แกตายซะเถอะไอ้แมวพูดเออ
เออแมวร้องงองแงวงองแงว
ใช่เพราะว่าบางครั้งนี่มันจะมีเพจบางเพจแบบสร้าง
เออ
story สร้างตัวร้ายมานะครับเพื่อเพื่อให้คนสงสารเยอะ
อื
อืม
บริจาคเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วคราวนี้บางครั้งอ่ะตัวร้ายเนี่ยมาในรูปแบบของสัตวแพทย์
ม เออ
เลย
ฮะ
เจอประจำเลยเฮ้ย
อ๋อสัตว์ไว้เป็นคนทำเงี้ยเหรอ
เอาไปหาหมอร้านนี้หมอมันต้องให้เจ้านี้เป็นคนเลวก่อน
เออ
เพื่อเพื่อมี story อะไรเงี้ย
อืม
คือคือมันมีพี่ในพูดตรงๆในวงการสัตวแพทย์จะมีคนที่แบบเบลมคนอื่นเพื่อที่ทำให้ตัวเอง
ดูดี
ดูดีขึ้น
คนเหี้ย
เฮ้ยไปที่นู่นแบบเฮ้ยนี่ไม่ถูกนะนู่นนั่นนี่จะทำอย่างนี้มีพี่มี
เอ้ยพูดหยาบได้ใช่ไหม
พูดได้
ไม่ได้
คนเหี้ยไอ้สัตว์
เออ มันมันมีจริงๆพี่
ไอ้คนเหี้ยโคตร
ไอ้เหี้ยไอ้เลว
คนแบบนี้นะแม่งทำกับคนก็แย่แล้วแม่งทำกับสัตว์ที่แม่งไม่มีทางสู้นี่แม่ง
อืม คือไอ้หมอเองคงไม่ได้
เรานี่แม่งเกลียด
ฟังไว้พี่กูด่ามึงเนี่ยไอ้
ไปทำกับสัตว์หรอก
ลูกกระ
ฮารา
ลูกกระโปกหมายเลขหนึ่ง
เออ เดี๋ยวเจอนะมึง
มึงเจอพี่กูไอ้เอ้ย
เจอหมออะไร
ผมทำอะไรได้พี่ ดูนี่ก็นั่งเออกินอยู่ในน้ำลายไหล ผมก็ช่วยตัวเองเหมือนพี่แหละ
ช่วยตัวเองครับ
อ่าใช่
ผม
กลัวงูไหมงูไม่มีพิษอ่ะสมมติสมมติว่างูงูไม่มีพิษอะไรเงี้ยจับเนี่ย
ไม่กลัวไม่กลัว ไม่กลัวไม่กลัว
ไม่กลัวคือก็กลัวกลัวพิษกลัวมันกัด
ก็ก็จิ้มจิ้มอะไรเงี้ยได้
เอามาถือเล่นอะไรเงี้ย
ได้ได้ไม่กลัว
ไม่กลัวถ้าถ้ามันไม่มีพิษไม่กัดใช่ไหม
ไม่เราเราไม่ชอบตุ๊กแกแต่ตุ๊กแกมันมีตุ๊กแกน่ารักอันนั้นอยากเล่น
อ่า
ตุ๊กแกเสือดาวอย่างเงี้ย
ตุ๊กแกน่ารักน่ารักตาแม่งยิ้มแบบหน้าแม่ง
ค็อกเทลอะไรพวกเนี้ย
อ่า
ยิ้มเหี้ยหน้าเล่นดูชิบหายแต่ตุ๊กแกที่บ้านนี่แบบเหี้ยไม่ไม่ไม่อย่ายุ่งกับกูสัตว์
อืม คือไม่เอาเลย
ไม่เอา
จับก็ไม่ได้
ไม่อย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับกูเลยขาด
มีมีตุ๊กแกแล้วมีอะไรอีกไหมไม่ชอบ
เมีย
<laughs> ว่าแล้วทำไมวันนี้ไม่เอาพี่พลอยมาด้วยไอ้นี่ไงที่มันมีข่าวที่คอนโดที่ว่าเลี้ยงหมาแล้วเขาก็เหมือนไปบอกนิติแล้วก็ไม่ทำอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยสุดท้ายไม่ทำไงไม่เอางูไปวางไว้ห้อง
อ๋อเห็นแล้ว
ปล่อยงูแม่งโคตรปั่น
แม่
เออ
โคตรปั่นอ้าวมึงมึงเลี้ยงหมาได้กูก็กูก็เอางูมาปล่อยเดินเล่นได้เหมือน
งแบบเหี้ยมึงอินดี้สัตว์เหี้ย
เออ
กันหรอวะ
เหี้ยแม่งแบบแม่งโคตรอินดี้เลยเหี้ย
ปั่นที่หายเลยแล้วแล้วสุดท้ายมันจบไงไม่รู้ข่าวนี้ก็ไม่ได้ตาม
แต่ก็ โดนปรับทั้งคู่แล้วก็สุดท้ายก็โดนปรับกันแล้วก็ไม่รู้ว่าเขายังเอาหมาไว้ปะ
ก็คงอยู่ไม่ได้แล้วมั้งมีทำอะไรขนาดนี้
ก็ไม่น่าละคนมันรักสัตว์อะเนาะ
อืม
โรงแรมคอนโดก็ห้ามแต่แบบไงอะก็อยาก
เอาใหม่เอาใหม่แบบสมมติ
อยากมีอะ
ทำไมทำไมมันไม่เอาเขาไปไปเลี้ยงตรงคอนโดที่มันให้เลี้ยงได้
เลี้ยงได้ใช่ไหม
หรือมันแพงเหรอเป็นแพงเป็นพิเศษสำหรับคอนโดแบบนี้
คอนโดที่เลี้ยงสัตว์ได้ไม่ค่อยมีหรอกน้อย
ไม่แต่เดี๋ยวนี้เริ่มเยอะขึ้นนะพี่
เริ่มมีแล้วใช่
อืม
น้อย
แต่น้อยเนาะครับ
ครับ
อาจจะตัวตัวเลือกน้อย
สมมติแบบเฮ้ยพี่ปาล์มอยู่คอนโดเลี้ยงไม่ได้เสียงดังเห่าปุ๊บรำคาญปุ๊บเฮ้ยปาล์มเราเอางี้แล้วกันเราให้นายเดือนละสองพันขอเลี้ยงได้ไหมเอ้ยนายโอเคไหมอะไรโอเคไหมสองพันพอป่ะ
อ่าใต้โต๊ะใต้โต๊ะใต้โต๊ะ พอ
พอ <laughs> มักน้อยอะเราอะ
พอ
เออแล้วสงสัยไอ้คอนโดที่เขาเลี้ยงสัตว์ได้นี่มันไม่หนวกหูกันหรอวะ
สามพันแล้วกัน คือแบบคอนโดก็เรื่องหนึ่งโรงแรมอ่ะเมื่อก่อนมีความคิดว่าจะเอามะเมียมะนาวไปเที่ยวกับโรงแรมที่มันแบบ
ครับ
อ่า
รักษาเอาสัตว์อยู่ได้แต่โรงแรมพวกนี้สุดท้ายมันไม่สวยไงส่วนใหญ่อ่ะ
อ
มันแบืบมันไม่ค่อยแบบ
ม
เน้นทำความสะอาดง่าย
นะมันไม่ไม่ไม่สวยอ่ะไปแล้วมันไม่ค่อยถูกใจเราอะไรอย่างเงี้ยเราเคยมีอยู่โรงแรมนึงรู้จักกันกับเจ้าของแล้วเขาให้เอาแมวเอามาเมียวไปได้ในกรณี
อืม
ครับ
พิเศษ
อืม
ก็ได้ไปก็เกรงใจเขาอยู่ดีเพราะว่าทิ้งมาเมียวไว้ในห้องแล้วก็เดินออกมาจะไปข้างล่างกันไปกินข้าวกันแม่งก็ร้องละ
อืม
อ่า
ก็แบบชิบหายแล้วกูคนเอาไปด้วยก็จับแม่งใส่กรงก็เดินไปทั่วโรงแรมเข้าผับ ถือแมวอยู่แบบเหี้ยเกรงใจชิบหายโรงแรมไหนที่มันเอาแมวไปหมาไปได้ก็ค่อยๆเลือกเอาก็ต้องเลือกดีๆหน่อยแต่ส่วนใหญ่มันไม่ค่อยถูกใจไงเออไอพวกเพชรเพชรอะไรนะเพชรอลาวใช่ไหมเรียกเพชรอะไรนะ
อืม
Pet friendly
เพชรเฟรลี่อ่า
เพชรเออเพชร friendly อ่ะ
อย่างพี่ปาล์มเนี่ยถือว่าเป็นจากที่คุยคุยกันมาเนี่ยเป็นทาสทาสแมวขั้น ultimate แล้วแหละเลี้ยงเป็นแบบ pet parent อย่างให้ทุกสิ่งที่ สัตว์เลี้ยงควรได้พี่ปามคิดว่าทำไมถึงมีแบบคนประเภทแบบพี่ปามเยอะที่เลี้ยงแบบเป็น pet parent แบบให้ทุกสิ่งที่ดีที่สุดให้เขา
เอาก็เลี้ยงมาแล้วก็ต้องให้มันดีที่สุดสิปกตินี่เลยยังรู้สึกว่าเลี้ยงให้ไม่เต็มที่นะเราอยากมีห้องให้มันอยู่แบบวันก่อนเราเพิ่งไปเดินบ้านข้างๆเพิ่งเห็นว่าเขาแบบเขามีห้องชั้นสองเป็นห้องแมวเลยอะ
ครับ
อืม
โอ้โหแล้วแมวแม่งอยู่แบบแม่งเป็นสวนสนุกอะดิสนีย์แลนด์อะคือแบบโอ้อยากมีบ้าง
ดังไหนเนี่ย
จากบ้านเราเดินเลยไปหน่อยก่อนถึงทางโค้งอะมันจะมีอยู่เราก็อยากให้มันได้ทุกอย่างที่มันอยู่ที่มันดีที่สุดสำหรับแมวเราอยู่แล้วเพราะว่ามัน
อ่า อืม
จะอยู่กับเราอีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
อยากอยากพี่ปาล์มชั่งน้ำหนักยังไงพี่ระหว่างอยากมีลูกมนุษย์สักคนสืบทอดทายาทแบบที่เขาพูดแต่ก่อนเนาะสืบทอดทายาทสืบสกุลกับเลี้ยงแมวสักตัวอะไรอย่างเงี้ยพี่พี่เวทน้ำหนักยังไงถึงถึงมา
เออ
ไม่เราไม่ได้อยากมีลูกเลยเราก็เลยไม่ได้สนใจแล้วก็เลยคิดว่าแบบมีแมวดีกว่าจริงๆเราอ่ะไม่ได้คิดว่าจะมีแมวเลยคือคนที่เริ่มมีอยากมีสัตว์เลี้ยงก็คือเมียเรา
เลือกเวนี้ อ่า
ก็คือเริ่มจากอยากมีเมียก่อนแล้วแล้วเมียก็อยากมี
เหงาไหมพี่
เมียก็ไม่ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะมาทรงนี้
แมว
เหงาไหมพี่หรือว่าปกติชีวิตไม่ไม่เหงาอยู่แล้วใช่ไหมครับเป็นศิลปิน
ไม่เหงาเราชอบอยู่คนเดียวเราชอบไปไหนมาไหนคนเดียวเราชอบเที่ยวคนเดียวเที่ยวคนเดียวที่คือแบบว่าไปกินเหล้าไปคนเดียวเราชอบกินเหล้าคนเดียวเพราะว่าเราเราไปไหนเราก็รู้จักทุกคนเราไปไหนเราก็รู้จักบาร์เทนเดอร์บาร์นี้เราจากบาร์นี้เราก็เลยแบบไม่ได้ซีเรียสว่าแบบต้องเจอใครต้องไปตื้อตื้อตื้ออะไรอะไร
อืม เอ้าไม่บอกชอบอยู่คนเดียวเอ้าไปลุก
เดี๋ยวให้ผมขออยู่ด้วย
คุยคนเดียว <laughs> โอเค
เดี๋ยวขออยู่ด้วย
ทีเนี้ยทีเนี้ยพลอยเขาอยากมีแมวก็เลยกลายเป็นว่าอ่ะมีก็ต้องมีอะไรเราก็อยากให้มันอยู่ดีๆแหละจนบัดนี้ก็ไม่แน่ใจว่าแบบมันเมียมันอยู่ดีหรือเปล่าไม่รู้อะคือเราเคยไปเจอคนที่เขาดูแลแมวแบบดีกว่านี้เยอะแบบโอ้โหไม่ว่าจะเมาแค่ไหนกลับมาบ้านก็ยังต้องมาล้างล้างชามแมวอะไรเงี้ย
อืม
เราเนี่ยแทบไม่ล้างชามข้าวเลยนะไม่ดีใช่ไหม
ไปดีชามข้าวพี่ยังต้องล้างเลยเรากิน
ต้องล้างบ่อยแค่ไหนอะ
จริงๆกับควรล้างทุกวันพี่
ผมล้างทุกมือ
เพราะว่าเพราะว่าพอมันเหลือเป็นอะไรปุ๊บเศษนิดหน่อยพวกนี้คือแบคทีเรียมันก็โตแล้วมันก็บูดอ่ะ
จริง ชิบหายแล้วมันอยู่มานี่แทบไม่ได้ล้างนะ
อืมแต่จริงๆจริงๆก็ควรล้าง
โอ้เดี๋ยวกลับไปล้างเลย
แต่อาจจะส่วนหนึ่งของพี่คือมันกินเกลี้ยงด้วยแหละเกลี้ยงไหม
ไม่เกลี้ยง
อ่ะ
พอเป็นอาหารเม็ดนะ
อุตส่าห์จะแก้ตัวให้แล้วช่วยอะไรไม่ได้เลยกู
เหลือเกลี้ยง
<laughs> ไม่แค่ไม่เกลี้ยงโอเคต
อืม้
องล้างทุกวันใช่ไหม
แต่อาหารเม็ดก็ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่
คืออันนี้ปัญหาคือรู้ไหมคือที่บ้านยุงมันเข้าเว้ยแล้วน้ำพุน้ำแมวอ่ะมันมียุงอยู่ใน
อืม
แม่งยุงแบบมันไข่อ่ะ
อ๋อ
อ่า
จนมันโตมันกลายเป็นยุงอยู่ในนี้เลยอ่ะอย่างนี้
อืม
ก็เคยถามหมอแล้วว่ามันมันกินลูกน้ำอะไรอย่างนี้เป็นมันจะเป็นอะไรไหมแมว
กินได้พี่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไร
ไม่ติดเชื้ออะไรใช่ไหม
ใช่ลูกน้ำก็ลูกน้ำไรก็ไรพี่ถ้าถ้าเป็นไรก็คือตัวไรถ้าเป็นลูกน้ำก็เป็นลูกน้ำ
วันแล้ววันนี้คือแบบล้างล้างขวดล้างไอ้น้ำให้มันอ่ะแม่งมียุงอยู่สามตัวบินอยู่ข้างในน้ำสัตว์เอ้ยแม่งมาอีกแล้วไอ้เหี้ยคือไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง
ครับ กินลูกน้ำไม่เป็นไรพี่แต่ว่ามันผลิตยุงไงพี่มันจะมากัดแมวเรากัด
อืม
เออเออเออน่าจะกลับไปล้างชามแมว
เรา
ล้างก็ดีแล้วพี่คืออย่างนี้อาหารเม็ดเนี่ยมันอยู่ของมันถ้าสมมติอยู่ในถุงในซองมันไม่ได้สัมผัสอะไรก็มีแค่อากาศใช่ป่ะแต่พอกินปุ๊บเนี่ยน้ำลายไงน้ำลายมันก็จะอาจจะมีเชื้อแบคทีเรียมีอะไรพวกนี้ฉะนั้นพอมันอยู่มันก็มีโอกาสที่จะถ้ามีเศษอาหารหรืออะไรเงี้ยทำให้มีโอกาสได้ที่จะมีแบคทีเรียมีอะไรปนเปื้อนพวกนี้
อืม เชื่อแต่มันมันมีอะไรแบบ
แต่มันก็เอาเอาเอาจริงๆนะแบบตอบแบบไม่กระแดะคือเขาก็มีความทนทานที่เขาอยู่อย่างเงี้ยมาตลอด
คือคืองี้ไอ้พ่อใหญ่เนี่ยมันอยู่มาได้ยังไงแม่งถึกแบบกินน้ำอะไรมึงกินอะไรมึงอยู่ยังไงทำไมมึงไม่เห็นป่วยเลย
เปรียบเทียบเหมือนเราเราอยู่อย่างนี้กับคนที่เขาเป็น homeless พวกนั้นอยู่ยังไงทนกว่าเราอีกนะนอน
โอ้ซิกแพคแม่
เออ
เออ
งโคตรล่ำเลยพี่แบบไม่เคยไปฟิตเนสนะ
ใช่ กลายเป็นว่าเราเนี่ยอ่อนแอกว่าเขา
แก้ผ้าเดินอยู่ข้างถนนไป
เออ
อืมฉะนั้นจริงๆจริงๆมันคืออยู่กับสิ่งที่แบบมันเจอมาตลอดแล้วเขาได้รับจุลชีพประจำถิ่นมายังไงสิ่งแวดล้อมมาเป็นยังไง
กล้ามท้องโคตรใหญ่เหี้ย
อย่างอึเนี่ยเราก็ตักวันละครั้งถูกต้องใช่ไหม
โอ้นี่เพียงพอแล้วพี่
ได้ อืม
คือเดี๋ยวนี้ก็คง spoil มันละมั้งหรือว่าคนอื่นเขาจะทำอย่างนี้หรือเปล่าเราก็ไม่อย่างอย่างเมื่อก่อนเนี่ยเราจะต้องยกส้วมส้วมแมวอะส้วมแมวอะไรเป็นแบบเป็นตันๆอย่างนี้ใช่ไหมเวลาขึ้นแมวขึ้นข้างบนเออไอ้น้องเนี่ยแม่งมีสันดานอีกแบบนึงแม่งไม่รู้เป็นไรเดี๋ยวนี้แม่งชอบขี้บนห้องนอนเว้ยห้องนอนจะมีข้างบนใช่ไหมแล้วข้างล่างแล้วส้วมมันมีส้วมเดียวเวลาเราขึ้นไปข้างบนปุ๊บเราก็จะส้วมอะขึ้นไปด้วย
ครับ อ่า อืม
เพราะว่าเผื่อพบเวลา เด็กๆมันปวดขี้มันจะได้อึได้ใช่ป่ะถึงเวลาเราตื่นเราก็เอาส้วมลงมาข้างล่างแต่ไอ้น้องเนี่ยแม่งก็ยังอึข้างบนในบางวัน
อืม อืม
ไม่มีเหตุผลเว้ยก็เลย
แล้วเออใส่อะไร
อึลงมาพื้นน่ะ
อ๋อเหรอ
เออแล้วเรามาเช็ดแบบอะไรของมึงเนี่ยเป็นอะไรอีกแล้วอะไรเงี้ยตลอดเวลาเว้ยหลังๆมาแม่งหนักข้อก็เลยแก้ปัญหาก็เลยซื้อส้วมอีกอัน
เออก็จะถามเลยทำไมพี่ไปซื้อส้วมอีกอ่ะ
ก็ดูเดี๋ยวจะ spoil มันเยอะไปแต่ทุกวันเนี้ยมีส้วมข้างบนข้างล่างละ
อ่ะเขาเออไม่ลงพื้นละใส่ส้วม
กับไม่ไม่
โอเคอย่างนี้ทีแรกก็จบไม่ต้องแบกด้วย
เออแต่จริงๆแล้วมีส้วมสองพื้นสองชั้นนี่เรื่องปกติใช่ไหม
ปกติพี่อย่างกระบะทรายอ่ะเขาเขายังต้องบอกเลยว่ามีมากกว่าจำนวนแมวหนึ่งอันแมวสองต้องมีกระบะทรายสาม
สามอัน
จริงเหรอ
ครับแมวสามต้องมีกระบะทรายสี่
เป็นเป็นสูตรสูตรจำนวนกระบะทรายครับ
เอ็
เหรอ
ลดความเครียด
นบวกหนึ่งใช่ครับ
แล้วถ้ามีอันจะไว้ตรงไหนดี
ไว้ห่างๆกันเลยพี่แบบความส่วนตัว
ก็ข้างล่างอันหนึ่งข้างบนอันหนึ่งอาจจะไว้ตรงชั้นพักบันไดอันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคือเขาชอบอยู่ไหนหรืออาจจะไว้ห้องที่พี่วาดรูปก็ได้
เหรอ วาดรูปโอ้ไม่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 ห้องวาดรูป กูต้องมีขี้แมวในห้องวาดรูปกูด้วย
ก็นั่นแหละแต่คือน่ะถ้าพี่มีสองก็ควรจะมีสักสามอัน
เหรอโอ้ความรู้ใหม่
อ่า
มีเพื่อนเราเป็นแฟนรายการนี้ Pet Parent คนหนึ่งอยู่ขอนแก่นชื่อคุณปอนเลี้ยงหมาเฟ้นคนหนึ่งอยู่อุบล
อืม ครับ
เลี้ยงดัชชุนเลี้ยงเป็นเป็น
อืม
pet parent เลยคุณปอนเนี่ยเขาบอกว่าเขาเขาเป็นคนรักเด็กนะชอบเด็กแต่กลัวจะไม่ชอบเวลาเด็กมีพฤติกรรมไม่ดีกลัวว่าอดทนไม่พออะไรอย่างเงี้ยก็เลยเลือกเลือกเลี้ยงหมาแล้วก็อายุมันสั้นกว่าเราเราเราดูแลเขาได้จนถึงวันสุดท้ายอันนี้คุณปอน
อืม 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 อืม
ส่วนคุณพลอยเนี่ยเลี้ยงดัชชุนผมว่าเป็นเรื่องความคลั่งไคล้ในหมาดัชชุนของเขาโดยเฉพาะ
อืม
แล้วเขาก็เลยรักหมาจนไม่ไม่เหลือหัวใจไว้แบ่งไว้รักมนุษย์อะไรเนี่ย
เพราะแล้วเขารักเมียไหมรักอะไรเงี้ยรักแฟนเขาไหม
ไม่ไม่มี
ก็รักแต่หมา
อยู่แต่หมาอยู่อย่างนั้นแหละมีชีวิตอยู่กับแค่นั้นพอแล้วอะไรครับ
อืม
อืม
คือคือส่วนหนึ่งที่เนยเคยเจอพวกที่เป็นเงี้ยเพราะว่าหัวใจของสัตว์เขาไม่ซับซ้อนต้องแสดงออกเขาเป็นสัตว์ใจตรงอ่ะคือคือก็แสดงออกอย่างเงี้ยแต่คนมันมีความซับซ้อนไงเออเฮ้ยมึงพูดจริงหรือเปล่าไม่ต้องอะไรหรอกก็อย่างพูดถึงเรื่องแบบรับบริจาคให้มึงหลอกกูหรือเปล่าแต่หมากับแมวมันมันยังไงก็อย่างนั้นอ่ะไม่ชอบก็ไม่ชอบดุก็ดุอยากขี้ก็ขี้
อือฮึ อือฮึ
เก็บตังค์รอทำโคลนนิ่งเห็นข่าวหมาตัวนั้น่
อา
เลยบอกจะเก็บตังค์รอทำโคลนนิ่ง พี่ปาล์มคิดว่าไอ้การที่มี pet parent มากขึ้นเนี่ยมันทำให้ประชากรน้อยลงไหมพี่หรือว่ามันสัดส่วนมันมันก็เป็นคนกลุ่มน้อยแล้ว pet parent แล้วก็ยังจะเป็นคน
ไม่ไม่ต่อไม่เป็น parent ไม่ต้องเป็น parent คนก็มีลูกน้อยลงอยู่แล้วในยุคใหม่
อืม
เอ่อคือไม่ไม่เกี่ยวใช่ไหมครับ
ยังไงก็มีปัญหาใช่ยังไงก็มีปัญหาแต่แบบคือเราแยกกันเป็นสองเรื่องเลยก็ได้เพราะว่า pet parent สุดท้ายมันก็แบบต่อให้
ครับ
pet parent ไม่ parent แนวโน้มในการมีลูกในอนาคตมันน้อยอยู่แล้วซึ่งอันนี้มันไม่เกี่ยวกับประเด็นของรายการในวันนี้นะครับผม
ครับ อ่า
อ่า
มันเกี่ยวกับเรื่องเลี้ยงสัตว์
อย่างวันวันหนึ่ง pet parent อาจจะอยากมีลูกก็ได้ถ้าดูเศรษฐกิจดีแล้วอะไรอย่าง
ใช่
อยาก
อ่า
เอาจริงเอาเอาพูดตรงๆนะ
มันพร้อมสำหรับการเติบโตของลูกเขา
ต พูดตัวถ้าเรามีเรามีสักร้อยล้านเราก็อยากจะอยากมีลูกหรือไม่ก็ป่านนี้ลูกเราจะโตสักยี่สิบแล้วแต่เราไม่รู้
โอ้พี่ตอนนี้พี่ก็เก้าสิบห้าล้านก็ขายแค่ห้าล้านเองนะ
รายได้เหรอครับนี่
นี่ <laughs> พูดปุ๊บสรรพากรมาเลยคราวนี้เนี่ยกูชวนออกนอกเรื่องอีก <laughs> อะไรจะไปฉีกแล้ว
ไปฉี่ได้ไหม
เอาได้เบรก